สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ท่าอากาศยานขอนแก่นกันบ้างที่ล่าสุดที่ประชุมกรมท่าอากาศยานระบุว่าโครงการมีความคืบหน้าแล้ว 48.33% คาดว่าหากแล้วเสร็จสามารถรองรับผู้ใช้บริการได้ 5 ล้านคนต่อปีพร้อมได้หารือการเตรียมแผนการเปิดใช้อาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ B1 ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ในเดือนมีนาคม 2564 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2563 ดร.จรุนมีสมบูรณ์รองอธิบดีกรมท่าอากาศยานพร้อมด้วยนายอาทิตย์วินิตสอนผู้อำนวยการกองก่อสร้างและบำรุงรักษา ผู้แทนจากบริษัทสแปนคอนซัลแทนจำกัดผู้แทนจากบริษัทเอปซิลอนจำกัดพร้อมเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ร่วมกับท่าอากาศยานขอนแก่นเพื่อรายงานความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ท่าอากาศยานขอนแก่นณห้องประชุมศรีภูมิชั้น 2 กรมท่าอากาศยาน ในการประชุมดังกล่าวได้ร่วมหารือและรายงานความคืบหน้าของโครงการซึ่งได้รับอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 2,004 ล้าน 9 แสนล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างบนเนื้อที่ 1,130 ไร่ มีระยะดำเนินการ 3 ปี ประกอบด้วยงานก่อสร้างอาคารจอดรถยนต์หลังใหม่และปรับปรุงอาคารจอดรถยนต์หลังเดิม งานก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารหลังเดิม จากเดิมมีเนื้อที่ขนาด 16,500 ตารางเมตรเป็น 44,500 ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้ 1,000 คนต่อชั่วโมงเป็น 2,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 5 ล้านคนต่อปี การก่อสร้างอาคารจอดรถยนต์หลังใหม่และปรับปรุงอาคารจอดรถยนต์หลังเดิมให้สามารถรองรับได้สูงสุด 1,002 คัน โดยมีความคืบหน้าของโครงการแล้ว 48.33% รวมไปถึงประชุมหารือเตรียมแผนการเปิดใช้อาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ B1 ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ในเดือนมีนาคม 2564 ทั้งนี้รองอธิบดีกรมท่าอากาศยานได้ประชุมหารือเพื่อติดตามและรับทราบรายละเอียดการดำเนินการความคืบหน้าปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการเพื่อเร่งรัดให้การก่อสร้างเป็นไปตามแผนก่อสร้าง ให้สามารถอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารได้ตามกำหนด ท่าอากาศยานขอนแก่นเป็นอีกท่าอากาศยานที่มีผู้ใช้หนาแน่น เนื่องมาจากขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่และมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ หากการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่แล้วเสร็จก็คงจะทำให้บรรยากาศมีความคึกคักและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ